สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคมนะคะ 2564 นะคะ คณิตภาระงานที่ 18 วันนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะ นักเรียนเปิดไปหนังสือเรียนที่หน้า 37 นะคะ อย่างอันนี้พิจารณาสถานการณ์เขาบอกว่าฝนมีขนมถ้วย 3 ถาด แบ่งเป็นชิ้นชิ้นละเศษ1ส่วน2ถาดได้กี่ชิ้น มี 3 ถาด แบ่งเป็น1ส่วน2 1ส่วน2 1ส่วน2ได้ทั้งหมดกี่ชิ้น มันก็คือมีทั้งหมด 3 ใช่ไหมแบ่งมี 3 แบ่งเป็น1ส่วน2ก็เป็น 3 หารด้วยเศษ1ส่วน2นะคะ คราวนี้เรามาดูกันตรงนี้เขาบอกว่าเนื่องจาก 3 หารเศษ1ส่วน2เท่ากับ 6 และ3คูณ2เท่ากับ 6 ดังนั้น 3 เศษ1ส่วน2จะเท่ากับ 3 คูณด้วย 2 ซึ่ง 2เนี่ยเป็นส่วนกลับของเศษ1ส่วน2ดูดีๆนะตรงนี้ หรือ 3 หารเศษ1ส่วน2เท่ากับ 3 คูณด้วยเศษ2ส่วน1หรือว่า3ส่วน2ก็เท่ากับ1ถ้าสังเกตดีๆก็คือมันจะเท่ากับตัวข้างหน้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ3แต่พอหารเนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็นคูณ แล้วพอตัวข้างหลังมันกลายเป็นอะไรส่วนกลับนั่นเองนะ เดี๋ยวดูอีกหน้า 38 ก็เหมือนเดิมนะคะ มีขนม 3 ชิ้นแบ่งจานละเศษ3ส่วน4ก็คือ 3 หารด้วยเศษ3ส่วน4ดังนั้นตัวหน้าเหมือนเดิม ตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นคูณ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นส่วนกลับ จาก3ส่วน4ส่วนกลับมันก็เลยเป็นเศษ4ส่วน3แล้วก็ทำยังไงกัน ตัดเลขกันตามปกตินะคะ ก็คือ 3 1 3 3 1 3 นั่นเอง ก็เลยเหลือแค่ 4 นะคะ คราวนี้เขาบอกว่าการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนทำได้โดยนำจำนวนนับที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เดี๋ยวมาดูว่ายังไง การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะคะ สิ่งที่หนูต้องจำ คืออันนี้ ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ตัวตั้งก็คือตัวแรกถูกต้องไหมคะ อันนี้ตัวตั้ง เปลี่ยนหารเป็นคูณ อันนี้กลับเศษเป็นส่วนนะ ลองมาดู อย่างอันนี้ 6 หารเศษ 2 ส่วน 5 ใช่ไหม ตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งของเราก็คืออะไร 6 นั่นเอง ฉะนั้น 6 เหมือนเดิม ต่อไปเจอหาร เราต้องเปลี่ยนเป็นคูณนะคะ ต่อไปตัวข้างหลังกลับเศษเป็นส่วน ก็คือเขียนส่วนกลับของตัวข้างหลังนี่แหละ เขาบอกเนี่ย ตอนนี้เราทำไป2อันแล้วนะ ตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือ 6 คือตัวตั้งถูกต้องไหม แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ จากเครื่องหมายหารเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนั่นเอง ฉะนั้นเศษ2ส่วน5ก็คือเศษ5ส่วน2แบบนี้นะคะเรามาเปลี่ยนรูปกันก่อน ก่อนที่เราจะไปหารต่อไปเหมือนเดิม 9 หารเศษ4ส่วน13นะคะ 9 หาร 9 หารเศษ4ส่วน13 ตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งคือ 9 เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนก็คือเศษ13ส่วน4นะคะ ต่อไป18 หารเศษ4ส่วน15 ตัวตั้งของเราคืออะไรเอ่ย 18 เหมือนเดิม ตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ พอเจอเครื่องหมายหารก็เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ เศษ4ส่วน15ก็กลายเป็นเศษ15ส่วน4นี่ อันนี้คือเป็นเราจะเปลี่ยนการหารให้อยู่ในรูปของการคูณนะคะ อีก3ตัวอย่าง 5 ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ จาก6ส่วน15ก็กลายเป็นเศษ15ส่วน6ข้อต่อไป 14 เหมือนเดิม คูณจาก14ส่วน20ก็กลายเป็น20ส่วน14นะคะ อันสุดท้ายตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งคือ23คูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ แล้วก็30ส่วน23นั่นเองนะ ที่สำคัญเลยนะคะ คือห้ามลืมอันนี้ ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันที่ตัวอย่างนะคะ ในหนังสือหน้า 39 หนูต้องท่องอันนี้ให้ได้นะ ในกรอบอันนี้ ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ อ่ะ มาดูวิธีทำกัน วิธีทำ ลอกโจทย์ไปก่อน 4 หารเศษ 2 ส่วน 3 อ่ะ คราวนี้เรามาเปลี่ยนตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้ง อันนี้คืออะไร ตัวแรกมันคือตัวตั้ง แล้วอันที่ 2 เปลี่ยนหารแล้วเปลี่ยนเป็นคูณใช่ไหมคะ แล้วอันที่ 3 อันนี้กลับ อ่ะ ฉะนั้นตัวตั้งก็คือ 4 เปลี่ยนหาร เจอหารเปลี่ยนเป็นคูณ จากเศษ 2 ส่วน 3 ก็กลายเป็นเศษ 3 ส่วน 2 อะไรตัดกันได้ 4 กับ 2 นะคะ 2 1 2 2 2 4 ฉะนั้นข้างบนก็เหลืออะไร 2 คูณกับ 3 ฉะนั้นข้อนี้ตอบ 6 เสร็จแล้ว เราก็จะเพิ่มจากการคูณไปแค่ตรงไหน แค่ในส่วนของบรรทัดแรกเท่านั้นเอง สิ่งที่เราต้องทำคือ นี่ตามในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ ตัวตั้งเหมือนเดิม 4 ก็คือ 4 เหมือนเดิม แต่พอเราเจอหารเราก็เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ แต่ส่วนตัวข้างหลังเราทำให้มันเป็นส่วนกลับ กลับเศษเป็นส่วน จาก 2 ส่วน 3 ก็กลายเป็น 3 ส่วน 2 แค่นั้นเอง อ่ะ ตัวอย่างถัดไปเหมือนเดิม วิธีทำ 5 หารเศษ 7 ส่วน 5 นะคะ เหมือนเดิม ตัวตั้งเหมือนเดิม ตัวตั้งเราคือ 5 เจอหารเปลี่ยนเป็นคูณ ข้างหลังกลับเศษเป็นส่วน จาก 7 ส่วน 5 ก็กลายเป็นเศษ 5 ส่วน 7 อะไรตัดกันได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้อยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างบน 7 ตัด 5 ไม่ได้ ฉะนั้นก็กลายเป็น 5 คูณ 5 ส่วน 7 หรือก็คือเศษ 25 ส่วน 7 ตอบเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเป็นเศษเกิน 7 อะไรได้ 25 7 3 21 ลบกันเหลือ 4 นะคะ ก็จะกลายเป็น 3 เศษ 4 ส่วน 7 ตอบ 3 เศษ 4 ส่วน 7 เสร็จแล้ว คราวนี้ ภาระงานของเราวันนี้คือแบบฝึกหัดในหน้า 39 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.14 มีทั้งหมด 6 ข้อ ห้ามลืมตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะคะ อ่ะ ไปดู เดี๋ยวคุณครูจะทำข้อ 1 ให้ดู เป็นตัวอย่าง วิธีทำ ลอกโจทย์ 9 หารเศษ 1 ส่วน 3 ตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือ 9 เจอหารเปลี่ยนเป็นคูณ 3 ส่วน 1 เอ้ย อันนี้มันเป็นเศษ 1 ส่วน 3 ใช่ไหมคะ เราก็จะกลายเป็นเศษ 3 ส่วน 1 แบบนี้ใช่ไหม คราวนี้เราก็คูณเลขปกติเป็นเหมือนการคูณเศษส่วนที่เราเพิ่งเรียนไปเลย มันจะต่างกันแค่บรรทัดแรกบรรทัดเดียวเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นอันนี้เราก็ข้างล่างเป็น 1 อยู่แล้ว เราก็ไม่เขียน มันก็จะเหลืออะไรคะ 9 คูณกับ 3 ก็ตอบ 27 เสร็จแล้ว 1 ข้อ ฉะนั้นข้อ เหลือข้อ 2 3 4 5 6 ที่หนูต้องไปทำนะคะ ก็ทำใส่สมุดนะคะ ส่งวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือวันอังคาร ส่งภายในวันอังคารที่ 10 นะคะ ถ่ายรูปส่งใต้โพสต์เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ลอกไปได้เลยนะ หวังว่าคงไม่มีใครผิดข้อแรก เพราะว่าคุณครูเฉลย อย่างถ้าเกิดว่านี้ก็เป็นอะไรคะ ตัวตั้งของเราก็คืออะไร 12 เปลี่ยนหารเป็นคูณ จาก 3 ส่วน 4 ก็เปลี่ยนเป็น 4 ส่วน 3 แค่นั้นเอง แล้วที่เหลือหนูก็คิดเลขเหมือนเดิมเหมือนปกตินะคะ ฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดมานะคะ โอเค วันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ